นั่งได้ทั้งครอบครัว ใช้งานอเนกประสงค์ได้ทุกรูปแบบประตูเนี่ยสไลด์ไฟฟ้าอยู่แล้วเป็นตัวท็อปเขาใส่บันไดแบบนี้เพิ่มออกมาทุกคนดู สภาพเบาะผมบางตัวเนี่ยยังไม่ได้แกะเบาะที่หัวหมอนเลย รถตู้ดีเซลที่จ่ายน้อยได้มากจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ วันนี้ยกมาแนะนำคันหนึ่งนะทำไมถึงบอกว่าจ่ายน้อยได้มาก พี่ลองไปดูเลยถ้าเป็นรถตู้แบรนด์อื่น รุ่นอื่นอาจจะเป็นเบนซินที่กินน้ำมัน แต่รุ่นนี้นั่งได้ 11 คน นั่งได้ทั้งครอบครัว ใช้งานอเนกประสงค์ได้ทุกรูปแบบได้ทุกเงื่อนไขแต่ราคาเนี่ยไม่ถึง 1 ล้านบาทนะทุกคน คันนี้ครับเป็น Hyundai H-1 ตัว Deluxe ที่สำคัญเป็นรุ่นท็อปรถบ้านแท้ๆซื้อจากเจ้าของโดยตรงบูมบอกกันเลยนะบูมแจ้งตลอดที่มาที่ไปรถบูมชัดเจนทุกคัน คันนี้รถปี 2018 และคันนี้บูมรับประกันว่าไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถประมูล รูปรับรถมีครบเล่มพร้อมโอนมาดูรายละเอียดกันยางใหม่ๆแบบนี้ จัดให้1ชุดมิชลินครับ ยางเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่ผมซื้อรถมา ผมต้องเปลี่ยนทุกคัน เพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่ได้ไปขับขี่สบายปลอดภัยใช้ได้นานมาครับ แล้วดูภายในผมสภาพกริบมากเลขไมล์ 139,000 โล รับประกันเลขไมล์แท้ทุกกรณีที่ผมชอบในคันนี้ที่สุดเลยนะ ที่เจ้าของเดิมแต่งเพิ่มมาให้ แล้วรู้สึกว่ามันใช้ได้จริง เดี๋ยวทุกคนดูนะ ประตูเนี่ยสไลด์ไฟฟ้าอยู่แล้วเป็นตัวท็อป แต่สำคัญตรงที่ว่าเขาครับดูครับเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาครับเขาใส่บันไดแบบนี้เพิ่มออกมาทุกคนดู ผมหนัก 130 กว่าโล แล้วดูนะใช้งานได้จริง นี่ครับ โอ้ขึ้นสบายนะ แล้วทุกคนดูครับความเรียบร้อยของรถเพดานครับไม่มียับไม่มีย่นนะ ไม่มีเลอะนะ สภาพเบาะผมบางตัวเนี่ยยังไม่ได้แกะเบาะที่หัวหมอนเลย ไม่มีขาดไม่มียับ ไม่มีย่นตึงเปี้ยทุกจุด และอยากให้ดูเม็ดอาร์คของผมว่าสวยไหม ผมขายรถผมอยากให้ทุกคนดูให้ละเอียด ดูให้ชัดเจน ถามพ่อค้าทุกคนก่อนเลยว่าวันนี้ซื้อรถรับประกันอะไรเราบ้าง เพราะว่าเงินที่เราเก็บมาซื้อรถพี่ เงินเราแท้นะ เราก็ต้องรถแท้โอเคไหมมาด้านหลังต่อครับ ด้านหลังคันนี้ครับตัว Deluxe แท้นะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับ ผมบอกเลยว่ารถตู้ดีเซล ผมแทบยกให้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบมาก เพราะผมคิดว่าราคามันไม่ได้โอเวอร์เหมือนแบรนด์อื่นๆ ดูครับน็อตผมไม่มีแกะอาร์คผมอยู่ครบทุกเม็ดแบบนี้ครับ สวยไหมทุกคน ใครว่าสวยนะ ใครว่าคันนี้สวยนะรบกวนนะ คอมเมนต์หาผมทีว่าสวยจริงมา แล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน บอกเลยว่ากริบมาก เดี๋ยวผมเปิดให้ดู รถบูมนะ ดูได้ทุกจุด และที่สำคัญนะ สามารถขอใบตรวจจากบริษัทกลางที่บูมได้เลยทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือคันอื่นครับ มาสวยกริบเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับ ห้องเครื่อง เครื่องเกียร์เดินดีครับ ไม่มีปัญหาครับ ดูครับ แบบนี้นะ ใครหาอยู่นะ รถน่าใช้นะ ผมเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมดหมดไวมาก เพราะราคามันจับต้องได้ วันนี้ใครสนใจเจ้า Hyundai Deluxe เครื่อง 2.5 ตัวนี้รถบ้านคันนี้นะ เอาไปที่ 999,000 บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมก่อใหม่ สืบทราบเจอรับซื้อคืนทุกกรณี บอยรถบ้านเพชรบุรี รถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับ